คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว คุณหนูมาพร้อมกับ2เรื่องหลอนที่ตัวของคุณหนูเองเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ แล้วก็มีเรื่องแถมที่ได้รับฟังมาจากรุ่นพี่ด้วย มาติดตามฟังเรื่องนี้กันครับใช้ชื่อเรื่องว่าอยู่ในเหตุการณ์สวัสดีครับคุณหนู
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
คุณหนูตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
แถวสุทธิสารค่ะ
แถวแถวสุทธิสาร
ใช่ค่ะ
คุณหนูกับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
คุยครั้งแรกค่ะพี่แจ๊ค
และปกติติดตามฟังรายการเป็นประจำไหมครับ
ฟังประจำค่ะแต่ว่าเพิ่งเคยฟังสดวันนี้วันแรกเลยค่ะหลับหลับตื่นตื่น
ปก ติย้อนหลังตลอดถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ 2:30พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าทำงานไหมครับ
ทำค่ะพี่แจ๊ค
กี่โมง
ปกติก็6 โมงค่ะ
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวแล้วได้นอนยังวันนี้
ก็นอนเปิดฟังไลฟ์สดนี่แหละค่ะนอนหลับหลับตื่นตื่น
แล้วทำงาน6 โมง
ตื่นเต้นค่ะพี่แจ๊ค
ทำงาน6 โมงถึงกี่โมง
ก็6 โมงเย็นค่ะพี่แจ๊ค
โอ้โห12 ชั่วโมงเลยเหรอ
แต่ปกติหนูก็ตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นอย่างนี้แล้วค่ะ
เหรอ กูทำงาน6 โมงเช้าถึง6
ใช่ค่ะ
โมงเย็นเลยเหรอ
หมายถึงต้องตื่นตื่น6 โมงเช้าค่ะพี่แจ๊ค
อ๋อแล้วก็ยาวๆไปถึง6 โมงเย็นกว่าจะได้นอนก็ทุ่ม2 ทุ่ม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตื่น 6 โมงเช้าโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ใช่ค่ะ
รบกวนเวลาซะหน่อยนะวันนี้นะ
<laughs> ได้เลยค่ะพี่แจ๊ค
มาพร้อมกับทั้งสองเรื่องที่ตัวของคุณหนูเองเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็มีเรื่องแถมจากรุ่นพี่ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับเอา เรื่องที่อยู่ในเหตุการณ์ก่อนเป็นยังไงอะครับ
นะคะก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพี่แจ็คแล้วก็ทีมงาน The Ghoster ทุกทีมงาน The Ghost Radio แล้วก็ ผู้ชมผู้ฟังทางบ้านทุกคนเลยนะคะ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นการเล่าครั้งแรกค่ะถ้าผิดพลาดอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ครับผม
อันนี้เสียงชัดดีนะคะ
ชัดเจนมากครับผม
โอเคค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องที่หนึ่งนะคะ
ครับ
ย้อนกลับไปประมาณ10 ปีที่แล้วค่ะพี่แจ็ค
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยหนูเรียนอยู่ประมาณปีสองค่ะที่มหาลัยแห่งหนึ่งย่านปทุมธานี
อืม
ซึ่งในตอนนั้นนะคะพี่แจ็คจะเป็นช่วงที่จะต้องซ้อมสแตนเชียร์กีฬากันนะคะ
ครับ
ก็คือจะเป็นงานที่พี่ปีสองเนี่ยจะต้องสอนน้องปีหนึ่งขึ้นสแตนเชียร์
อืม
และสถานที่ในมหาลัยอะค่ะมันไม่เพียงพอให้พวกเราเนี่ยไปซ้อม
ครับ
เราก็เลยจะต้องไปขอใช้สถานที่นอกมหาลัยค่ะพี่แจ็ค
อืม
ซึ่งเราเนี่ยเลือกเป็นสแตนเชียร์ของโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้กับมหาลัย
ครับ
เพื่อที่จะได้สะดวกในการเดินทางค่ะ
อืม
สำหรับการนัดหมายของเราอะค่ะพี่แจ็คส่วนใหญ่ก็จะนัดหมายในเวลากลางคืนค่ะช่วง2 ทุ่ม3 ทุ่มขึ้นไปอะค่ะเพราะว่าจะไม่มีตารางเรียนแล้วค่ะพี่แจ็ค
ครับ
ค่ะแล้วก็วันที่เราไปซ้อมกันวันแรกอะค่ะพอไปถึงสถานที่เราก็จะเรียกรวมตัวเพื่อนๆน้องๆอะค่ะเพื่อมารอนับจำนวนคน
อืม
แล้วก็นั่งกันเพื่อนั่งซ้อมร้องเพลงรอให้ทุกคนมาครบอะค่ะ
ครับ
ค่ะตรงจุดที่เรานั่งอะค่ะก็จะเป็นข้างสแตนเชียร์ที่ไฟมันจะสลัวสลัวหน่อยเพราะเราจะซ้อมจริงเนี่ยจะซ้อมฝั่งตรงข้ามที่มีไฟ
อืม
ค่ะแล้ว ระหว่างที่เรานั่งซ้อมร้องเพลงรอน้องๆมาครบอะค่ะก็จะมีรุ่นน้องคนนึงค่ะพี่แจ๊คอยู่ๆเขาก็มีอาการผะอืดผะอมค่ะพี่แจ๊คแล้วก็ไปนั่งอาเจียน
อืม ครับ
ซึ่งหนูก็คิดว่าน้องเขาอาจจะไม่สบายหรือเปล่า ค่ะจากนั้นเนี่ยก็มีเพื่อนหนูและน้องคนอื่นๆนะคะเริ่มเป็นอาการเดียวกันต่อๆกันนะคะพี่แจ๊ค
ครับ
เริ่มมีอาการคลื่นไส้อาเจียนผะอืดผะอมเหมือนกันเลยค่ะ
อืม
แล้วที่น่าตกใจกว่านั้นนะคะคือเพื่อนหนูคนที่เขามีเซนส์นะคะพี่แจ๊คอยู่ๆเนี่ย เขาก็ลุกขึ้นมาลำค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ขึ้นมาลำตรงกลางสนามกีฬาเลยนะคะ แล้วน้องบางคนและเพื่อนบางคนนะคะก็เหมือนเป็นอาการต่อๆกันนะคะพี่แจ๊ค
อืม
ลุกขึ้นมาลำเหมือนกัน
ครับ
คือบรรยากาศที่หนูเห็นตอนนั้นนะคะพี่แจ๊คจะมีทั้งคนที่ไปนั่งอาเจียนมีทั้งคนที่ลุกขึ้นมาลำเต็มสนามเลยค่ะ
อืม
สถานการณ์ตอนนั้นวุ่นวายมากพี่แบบคนที่ยังมีสติก็ต้องแยกย้ายกันดูแลคนที่นั่งยืนลำแล้วก็นั่งอาเจียนนะคะ
ครับ
สรุป ในคืนนั้นก็ต้องแยกย้ายกันค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ก็คือก็ใครที่ยังมีสติอยู่ก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยกลับห้องกันอย่างปลอดภัยนะคะ
ครับ
หลังจากส่งน้องเสร็จแล้วอะค่ะพวกหนูก็ไปรวมตัวกันที่ห้องเพื่อน ซึ่งเป็นห้องเพื่อนที่มีเซนส์นะคะพี่แจ๊คคนที่เขาลุกขึ้นมาลำเขาจะ
อืม
feel เหมือนแบบว่ามีองค์พระแม่อะไรสักอย่างหนูจำไม่ได้อะค่ะ
อืม
คือตอนที่เปิดประตูห้องเข้าไปเนี่ยก็เห็นเพื่อนกำลังเดินวนอยู่ในห้องแล้วค่ะ เดินวนไปวนมาแล้วก็พูดออกมาว่า เขาไม่พอใจ
อืม
พวกมึงอะทำเสียงดังลบหลู่เขาที่ของเขา
อืม ครับ
หนูก็เลยถามว่าแล้วเขาอะคือใคร เพื่อนก็เลยบอกว่านางรำ
อืม
หนูก็เลยบอกว่า แล้วอยู่ตรงไหนล่ะอะไรเงี้ยนะคะคือเพื่อนหนูก็ไม่ได้ตอบอะไรแล้วก็เหมือนวูบหายไปอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
แล้วพอเพื่อนฟื้นขึ้นมาค่ะก็เป็นปกติแล้วเพื่อนก็แนะนำว่า ให้เอาของเนี่ยไปไหว้ขอขมาเดี๋ยวกูรู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวกูเนี่ยจะพาไป
ครับ อืม
พอวันต่อมาค่ะพวกเราปีสองก็พากันไปจุดเกิดเหตุค่ะพี่แจ๊คแล้วก็ไปเดินหาจุดที่เพื่อนบอก
ครับ
มันคือใต้สแตนเชียร์ที่เราไปนั่งรอค่ะพี่แจ๊ค
อ่า
แล้วตรงนั้นน่ะก็มีรูปปั้นนางรำจริงๆค่ะพี่แจ๊คเป็นรูปปั้นนางรำเล็กๆเหมือนที่เขาไว้ตามศาลพระภูมิอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
แล้วก็มีเครื่องเซ่นวางอยู่คือก่อนหน้านั้นนะพวกหนูไม่เคยเห็นเลยค่ะไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
อืม แล้วรูปปั้นนางรำอะไรไปอยู่ใต้สแตนเชียร์
พอ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่แจ็ค
เฮ้ย เออแล้วก็มีคนเอาไปไหว้หมายถึงว่ามีเครื่องเซ่นใต้สแตนเชียร์เลยนะ
หนูก็งงเหมือนกัน ใช่ค่ะพี่แจ็ค
เออแปลกเออ
แปลกแปลกมากแล้วก็พอเหตุการณ์เนี้ยค่ะเราก็
อ่า
ไปไหว้ขอขมา
ครับ
แล้วก็บอกกล่าวกับเจ้าที่เจ้าทางแถวนั้นนะคะว่า
อืม
หนูเนี่ยจะต้องมาใช้สถานที่ตรงนี้จริงๆนะคะก็
ครับ
ขอขมาด้วยถ้าเกิดทำเสียงดังขอโทษด้วยแล้วก็หลังจากที่เอาไปไหว้ทุกครั้งที่ก่อนซ้อมอะค่ะก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลยค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
เรื่องแรกก็ประมาณนี้เลยค่ะ
ที่สำคัญคือใครหนอเอา เครื่องเส้นไปเซ่นไหว้ สิ่งเนี้ยใต้สแตนเชียร์คือถ้าเห็นอยากจะเซ่นไหว้หรือจะอะไรก็แล้วแต่น่าจะเอาไปไว้ในที่ที่ดีๆหน่อยถูกป่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่แจ็คน่าจะแบบว่าให้คนอื่นเขามาเห็นด้วย
เออ เออก็แปลกเหมือนกันว่าเออใครเป็นคนเริ่มต้น อันนี้ก็ไม่รู้แต่ผลสุดท้าย
ใช่ แล้วอาการค่ะค่ะ
เชิญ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 
ค่ะแล้วอาการที่เขาเป็นกันค่ะมันก็ยังติดอยู่ในใจหนูทุกวันนี้นะว่ามันเรียกว่าอาการอะไรแต่แม่หนูอะบอกว่ามันคืออุปทานหมู่
อืม อืม อืม
หนูก็เลยแบบงงๆว่าอ๋อมันมีอาการแบบนี้กันด้วยเหรอ
มี
เออหนูก็แบบมันติดในใจมาเป็น10 ปีเลยค่ะพี่แจ๊คว่าอุปทานหมู่เหรออะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ เออแต่เรื่องนี้ก็จบลงได้ด้วยดี
ใช่
หลังจากที่ขอขมงขอขมาแล้วนะ
ใช่ใช่ค่ะพี่แจ๊ค ใช่ค่ะ
เออครับผมอันนั้นคือเรื่องแรก
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
อืม
มาสำหรับเรื่องที่สองนะคะพี่แจ๊ค เป็นประสบการณ์การออกกองถ่ายทำรายการท่องเที่ยวค่ะ
อืม
เป็นโปรเจกต์จบเพื่อส่งอาจารย์ค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
เหตุเกิดที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายกค่ะ
ครับ
ในตอนนั้นเนี่ยพวกเราก็ไปกันประมาณ10 กว่าคนค่ะพี่แจ๊คก็มีทั้งเพื่อนผู้หญิงแล้วก็เพื่อนผู้ชายค่ะ
อืม
ที่พักก็จะเป็นแบบ คร่าวๆนะคะจะนอนรวมกันเหมือนเข้าค่ายอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ที่นอนจะเป็นแบบนอนยาวสองฝั่งนะคะ
อืม
ต่างคนก็ต่างจับจองที่นอนกันเรียบร้อยก็มาสังสรรค์ปาร์ตี้กันนะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนหนูอยู่คนหนึ่งเนี่ยเขาก็ขอตัวไปอาบน้ำ
ครับ
หนูขอใช้นามสมมติว่าเอนะคะ
อืม
เอเนี่ยเขาไปอาบน้ำสักพักเขาก็ตะโกนออกมาว่า ใครแม่งคอนักหนาวะ
อืม
กูอาบน้ำอยู่ พวกหนูก็งงค่ะก็เลยตะโกนกลับไปว่ามึงก็อาบไปสิไม่มีใครเขาทำอะไรเลย
อืม
แล้วพอสักพักหนึ่งค่ะเอก็ตะโกนออกมาอีกค่ะว่ากูบอกว่ากูอาบน้ำอยู่มึงจะเคาะอะไรกันนักกันหนาวะอย่าแกล้งดีอะไรเงี้ย
อืม
พวกหนูก็เงียบว่ามันเป็นอะไรวะ
อืม
สักพักมันออกมาจากห้องน้ำมันก็บอกว่า ใครแกล้งกูวะ หนูก็บอกไม่มีนะมึงยังไม่มีใครเคาะเลย
อืม
มันก็เหมือนหงุดหงิดอะพี่แจ๊คมันคิดว่ามันน่าจะโดนแกล้งจริงๆค่ะแล้วในค่ำคืนนั้นเราก็ปาร์ตี้กันแล้วก็มีเพื่อนผู้ชายสองคนนะคะเขาจะขอตัวกลับบ้านก่อนจากนครนายกนะคะ
อืม ครับ ครับ
หลังจากเพื่อนขับรถออกไปอะค่ะสักพักพวกเราก็ปิดไฟนอนพักค่ะประมาณสักตี 2ตี 3แล้วค่ะพี่แจ๊ค
อืม
แล้วหนูเนี่ยนอนไปสักพักหนึ่งอะหนูว่าได้ยินเสียงคนเคาะกำแพงข้างนอกอะค่ะพี่แจ๊คแต่มันเคาะอยู่ข้างตรงหัวนอนที่หนูนอนนะคะ
อืม ครับ
แบบตึ้งตึ้งตึ้งแล้วก็แบบถี่ขึ้นแบบตึ้ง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  แล้วหนูก็เป็นคนปากไวค่ะพี่แจ๊คหนูก็บอกว่าใครเคาะวะ
อืม
แล้วเพื่อนที่นอนข้างๆกันนะคะมันก็บอกว่ามึงเงียบดิเขาห้ามทัก
อืม
หนูก็ลุกขึ้นมาค่ะพี่แจ๊คเพื่อจะไปเปิดไฟ พอหนูไปเปิดไฟอ่ะหนูก็เห็นเพื่อนคนที่มีเซนส์นะคะขอใช้ชื่อเพื่อนว่าบีนะคะ
อืม
พอเปิดไฟมาค่ะเห็นบีเนี่ยกำลังเดินวนไปวนมาอยู่หน้าประตูทางออกบ้านพักอะค่ะ
ครับ
หนูก็คิดในใจว่าเอาอีกแล้ว
อืม
ก็เลยบอกว่าบีเป็นอะไร มันก็บอกว่ามันกำลังจะเข้ามามันกำลังจะเข้ามา
อืม
หนูก็เลยถามว่าใครวะ มันก็บอกว่าคนในศาล
อืม
หนูก็เลยถามมันว่าศาลที่ไหนมันก็เอามือค่ะชี้ไปที่ห้องน้ำค่ะพี่แจ๊ค
อืม อืม
แล้วทีนี้ หนูก็เลยบอกว่าแล้วเขาต้องการอะไร มันก็บอกว่าอย่าเสียงดังแล้วมันก็ล้มตัวลงไปพี่แจ๊ค
อืม
พอมันล้มตัวลงไปค่ะสักพักหนึ่งก็มีเสียงแบบเคาะขึ้นรอบบ้านพักเลยค่ะพี่แจ๊คแบบตึ้ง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 แบบถี่ขึ้นถี่ขึ้นถี่ขึ้น
ครับ
แล้วทีเนี้ยบรรยากาศในห้องของพี่แจ๊คมันอึดอัดมาก
ครับ
มันเหมือนรอบบ้านพักมีคนจำนวนมากมายืนทุบยืนเคาะอยู่ค่ะ
อืมอืม
หนูก็ยกมือไหว้เพื่อนก็ร้องไห้บางคนก็สวดมนต์ สักพักก็เสียงมันก็เงียบไปเลยค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
แล้วก็มีเสียงรถอะขับเข้ามา
อืม
แล้วก็มีเสียงเคาะประตูตึงตึงตึง หนูก็เงียบ แล้วข้างนอกก็เคาะอีก
ครับ
ตึงตึงตึง แล้วก็ตะโกนมาว่าพวกมึงนอนหรือยัง
อืม
เปิดประตูหน่อย มันเป็นเสียงของเพื่อนหนูสองคนที่เขาขับรถกลับบ้านอะพี่แจ๊ค
อืมอืม
หนูโล่งใจมากหนูก็เปิดประตูหนูก็บอกว่ามึงกลับมาทำไมมันก็บอกว่ามันกลัวเพราะว่าดึกแล้วกลัวเจอด่านเพราะดื่มไปด้วยนะคะ
ครับ
ก็เลยถามมันว่ามึงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ มันบอกว่ามันก็มาเมื่อกี้เพิ่งจอดรถพวกหนูก็เลยเล่าให้มันฟังค่ะว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้
อืม
มันก็บอกว่ากูไม่น่ากลับมาเลยน่าจะกลับไปนอนที่บ้าน
อืม
พอเช้ามาค่ะพี่แจ๊คหนูก็เลยไปถามคุณลุงที่เขาดูแลที่พักอะค่ะ
ครับ
ก็ถามคุณลุงเขาไปตรงๆเลยค่ะว่าคุณลุงที่เนี่ยมีผีไหม
อืม
คุณลุงก็บอกว่าผีมันก็มีทุกที่แหละหนู
เออ
เออแล้วหนูก็เลยบอก เออแล้วที่เนี่ยมีไหมคะลุงลุงก็บอกว่าพวกหนูเจอเหรอหนูก็เลยเล่าให้ลุงฟังอะค่ะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสียงเคาะแล้วก็เรื่องที่ไปมีคนบอกมีศาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะลุงเขาก็เลยบอกว่าอ๋อมันมีศาลเพียงตาเนี่ยอยู่หลังห้องน้ำ
อืม อืม
แต่ลุงไม่รู้หรอกนะว่ามันมีตั้งแต่เมื่อไหร่พวกหนูอะก็เลยเดินไปดูค่ะมันจะเป็นศาลไม้เล็กๆอะค่ะพี่แจ๊คอยู่ข้างหลังห้องน้ำเลยอะค่ะ
อืม ครับ
พวกหนูก็ยกมือไหว้ค่ะพี่แจ๊คแล้วก็ขอขมาบอกเออถ้าเกิด ทำอะไรผิดพลาดไปก็ขอโทษด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องที่สองก็ประมาณเนี้ยค่ะพี่แจ๊ค
อืม อืมก็เท่ากับว่าคนที่เพื่อนเราที่มีเซนส์นะก็ชี้ไปถูกทาง ชี้ไปทางห้องน้ำใช่ไหมว่าอะไรที่อยู่ในศาลเนี่ยกำลังจะมาคือเขามาเพราะอะไรเราเสียงดังอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ น่าจะเสียงดังแล้วก็กินเหล้าสูบบุหรี่มั้งคะพี่แจ๊ค
อ่า อ่านะวัยรุ่นอะนะ
เพราะว่ามีใช่มีเพื่อนผู้ชายแบบว่าเวลาเขาเข้าห้องน้ำเขาไปสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม ครับผม
น่าจะประมาณนั้นที่หนูคิดไว้
โอเคโอเคอันนั้นคือทั้งสองเรื่องที่เราอยู่ในเหตุการณ์นะ และบอกว่ามีเรื่องแถมจากรุ่นพี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
ค่ะต้องขอเกริ่นกันว่าก่อนที่จะมาเล่าอะค่ะ
ครับ
ก็ได้เล่าให้พี่รุ่นพี่ที่ทำงานฟังเขาก็เลยบอกว่าพี่ก็มีเรื่องเล่านะ
อืม
เขาก็เลยถามเขาก็ถามหนูว่าผีคืออะไรพี่ก็ไม่รู้แต่เรื่องที่พี่เจอมันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวจะขอถ่ายทอด
อืม
เรื่องที่พี่เขาเล่าให้ฟังนะคะ
ครับ
หนูขอสวมบทบาทเป็นตัวพี่เขาเลยนะคะจะได้เล่าง่ายขึ้นค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ค่ะ ย้อนหลังกลับไปประมาณปี 2556 ค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยกำลังเรียนอยู่มหาลัยพักอยู่คอนโดย่านนนทบุรีกับเพื่อนค่ะพี่แจ๊คเพื่อนหนูชื่อว่าเนยนะคะ
อืม
ห้องพักของหนูเนี่ยจะอยู่ที่ชั้น3ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยตอนเลิกเรียนกลับมาก็เจอกับป้าคนนึงค่ะกำลังให้อาหารสุนัขอยู่
ครับ
ป้าเขาจะเป็นคนที่มีบุคลิกแบบแนวคนสายบุญนะคะพี่แจ๊คจะนุ่มขาวห่มขาวตลอดเวลา
อืม อืม
หนูไม่แน่ใจว่าป้าเขาอะค่ะพักอยู่ที่ชั้นอะไร
ครับ
แต่จะเห็นป้าเขาประจำที่ใต้คอนโดเพราะป้าเขาชอบมาให้อาหารหมาอาหารแมวอะค่ะ
ครับ
วันนั้นหนูก็เดินเข้าไปเล่นกับน้องหมาค่ะพี่แจ๊คป้าเขาก็ถามว่า หนูอยู่ชั้นไหน อยู่มานานหรือยัง
อืม
แล้วป้าเขาก็เล่าความเป็นมาของคอนโดค่ะว่าที่เนี่ยเจ้าที่แรงนะหนู
อืม
ปลูกสร้างไม่ถูกวิธีคอนโดตั้งอยู่บนพื้นที่ที่มีสัตว์ล้มตายเยอะ
อืม
ไม่มีการตั้งศาลพระภูมิด้วยหนูก็ฟังไปงั้นๆนะพี่แจ็คก็แบบจะมาเล่าให้กูฟังทำไมวะ
ครับ อืม
ตอนนั้นวัยรุ่นนะพี่ก็ไม่อยากจะเชื่อเรื่องลี้ลับอะไรอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งค่ะพี่แจ็คที่คอนโดเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะเข้ามาหนูก็เลยไปใส่ใจแล้วก็เลยรู้มาว่า มันเกิดเหตุฆาตกรรมกันที่ห้องพักชั้น6ค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ผู้ตายอ่ะคือผู้หญิงในห้องเนี่ยมีร่องรอยการถูกไฟไหม้ค่ะพี่แจ๊ค
อืม
และสิ่งที่น่าสะเทือนใจกว่านั้นคือผู้หญิงคนที่ตายอะค่ะเขาโดนตัดอวัยวะเพศค่ะพี่แจ๊ค
อืม
แล้วก็โดนตัดใบหูแล้วก็โดนแทงหลายแผลมากเลยค่ะ
อืม โอ้เบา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 จ้ะ
ค่ะ ค่ะผู้ก่อเหตุอะค่ะก็คือรุ่นพี่ของเพื่อนหนูค่ะซึ่งเขาว่าเป็นแฟนกัน
อืม อืม อืม
พี่ผู้หญิงเหมือนจะเป็นพริตตี้ค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ตอนนั้นเนี่ย เหมือนพี่ผู้ชายเขาจะหลบหนีไปได้ค่ะ
อืม
ก็น่าจะมีเหตุหึงหวงกันนะคะ
ครับ
โดยที่การเผาทำลายศพอะค่ะหนูมาอ่านจากในข่าวทีหลังอะนะคะเขาบอกว่าน่าจะเป็นการซ่อนเร้นอำพรางศพอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม อืมอืม
และนั่นก็เป็นศพแรกที่หนูรับรู้ค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ค่ะสำหรับเหตุการณ์ต่อมานะคะ
ครับ
คือเรื่องเล่าที่มีคนตายในคอนโดอะค่ะ
อ๋อ
ทุกคนก็รับรู้รวมถึงคุณป้าคนนั้นด้วยค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
เนยรูเมทของหนูเนี่ยก็ได้ไปพูดคุยกับคุณป้าค่ะคุณป้าก็พูดว่าเจ้าที่เขาไม่ยอมหรอก
อืม
ที่เนี่ยทำผิด
อืม
ฆ่าสัตว์หลายชีวิตเขาต้องการ5 ศพเพื่อทดแทน
โอ้
เนยมันก็มาเล่าให้หนูฟังหนูก็ไม่ได้สนใจอะไรค่ะพี่แจ๊คก็คิดว่าป้าเขาเพ้อเจ้ออะไรวะเนี่ย
อืม
พอเหตุการณ์ต่อมาค่ะพี่แจ๊ค ก็มีคนเนี่ยกระโดดตึกพุ่งลงมาจากชั้น4หรือชั้น5เนี่ยหนูไม่แน่ใจ
ครับ
แต่หนูว่าอยู่ชั้น3แต่พอมองจากระเบียงห้องหนูพี่แจ๊คก็จะเห็นเครื่องเซ่นไหว้ที่เขาวางเอาไว้ตรงจุดที่เขากระโดดลงไปพอดีอะค่ะ
อืม
วันที่เกิดเหตุอะหนูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
อืม
ค่ะแล้วหลายวันต่อมาค่ะพี่แจ๊คหนูก็ทำงานอยู่ที่ห้องค่ะเนยมันก็นั่งเล่นเกมอยู่
อืม
หนูก็รู้สึกเพลียๆค่ะพี่แจ๊คก็เลยเดินเข้าห้องไปนอนพัก
ครับ
ห้องจะเป็นห้องสูตรที่จะมีกระจกกั้นระหว่างห้องนอนกับห้องนั่งเล่นอะนะคะ
อืม
หนูนอนพักไปสักพักก็รู้สึกอึดอัดขยับตัวไม่ได้ค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
พยายามส่งเสียงร้องก็ไม่มีคนมาช่วยไม่มีใครได้ยินค่ะ จนเหมือนเฮือกสุดท้ายหนูพยายามดิ้นดิ้นดิ้นแล้วลืมตาขึ้นมาค่ะพี่แจ๊ค ภาพที่เห็นตรงหน้าของหนูคือหน้าคนเป็นเงาสีดำๆซึ่งหนูบอกเพศไม่ได้ค่ะ
อืม
หน้าเขาว่าพุ่งเข้ามาใส่หน้าหนูแล้วพร้อมตะโกนว่ามึงต้องตาย
อืม
จากนั้นหนูก็เหมือนหลุดออกมาค่ะพี่แจ๊คแล้วก็รีบลุกออกมาจากห้อง
ครับ
มาหาเพื่อนแล้วก็ถามเพื่อนว่ามึงเห็นกูนอนหรือเปล่ามึงเห็นกูเป็นอะไรไหมเนยมันก็นั่งเล่นเกมมันก็บอกว่า มึงก็นอนหลับปกตินี่ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
อืม
ตอนนั้นหนูไม่รู้ว่าสิ่งที่หนูเห็นนะพี่แจ๊คมันเป็นความฝันหรือมันเป็นความจริงจากที่เราแบบ เสพเรื่องที่เกิดขึ้นในคอนโดมาเยอะไปหรือเปล่า
อืม อืม
แล้วหลังจากนั้นไม่นานนะคะเหมือนทางคอนโดเนี่ยเขาก็ หลังจาก2 ศพนะคะทางคอนโดเขาตั้งศาลพระภูมิค่ะพี่แจ๊ค
ครับ ครับ
แต่หนูน่ะก็ทำการย้ายออกจากคอนโดนั้นเลยค่ะเพราะว่าหนูกลัวว่าหนูจะเป็นรายต่อไปค่ะพี่แจ๊ค
อืม
เรื่องก็ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อแล้วทำไมเราต้องตายอ่ะทำไมเขาต้องมาให้เราต้องตายอ่ะ
ใช่หนูไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่า
ละลานอ่ะ ละลานอ่ะเออ
<laughs> ไม่รู้ว่าอย่างตอนที่พี่เขาเล่าให้ฟังค่ะหนูก็แซวพี่เขาว่า
อ๋อ
มันเริ่มไล่ระดับชั้นลงมาแล้วนะ ก็เหมือนแซวๆพี่เขาค่ะว่าแบบจากชั้นหกชั้นห้าแล้วเราอยู่ชั้นสามอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืมแล้วคนอื่นๆใน
ใช่เรื่องก็จะประมาณ
แล้วคนอื่นๆในนั้นไม่รู้เจอเหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่รู้เลยค่ะพี่แจ๊คว่าเขาเจอเหมือนกันไหม
อ๋อ เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่เรื่องของเราไงเออมันเรื่องที่ฟังมาอืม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 ครับครับครับ
แต่ว่า ใช่ใช่ ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
โอเคโอเคอ่ะได้คุณหนูนั่นคือทั้งสามเรื่อง ที่มาเล่าพวกเราได้ฟังกันนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคขอบคุณมากคุณหนูเล่าเสร็จนี่
เดี๋ยวขอ
ตี 3แล้วก็6 โมงตื่นไปทำงาน
ตอนนี้คนฟังเท่าไหร่อะคะพี่แจ๊ค
อืม 97,000
โอเคค่ะ
ครับ
ตื่นเต้นมาก
เออไม่เป็นไรมัน
เล่าครั้งแรกค่ะ
เก่งเก่งเก่ง
เดี๋ยวหนูขอ
อืม
ฝากช่องหน่อยได้ไหมคะ
ฝากช่องเลยเหรอเอา
ใช่ค่ะ
ฝากช่องอะไร
ก็เป็นช่องออฟฟิศค่ะ
อ่า
เป็นช่อง TikTok ของเว็บไซต์ค่ะ
อ่า อ่า
เป็นชื่อว่า Living Insider
เดี๋ยวเดี๋ยวเว็บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เว็บไซต์เกี่ยวกับอะไร
อ๋อเกี่ยวกับฝากซื้อขายบ้านคอนโดค่ะพี่แจ๊ค
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ค่ะชื่อ
อืม
อาจจะพิมพ์เป็นเว็บไซต์หรือเป็นช่องใน TikTok ก็ได้ค่ะชื่อว่า
ครับ
Living Insider ค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
สำหรับใครที่มีคอนโดมีบ้านมือหนึ่งมือสอง
อืม
จะประกาศขายหรือว่าหาคอนโดอยู่ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ได้เลยค่ะ
Living Insider
ใช่ค่ะเพราะว่ามาช่วยเจ้านายหายอด
เออ
follow เพิ่มค่ะเผื่อว่าจะได้มีติปให้หนูเพิ่ม
เออ เออเอาขอให้แบบมียอด
<laughs>
follow เพิ่มหนูจะได้ทิปนะ
ค่ะพี่แจ๊ค
เออเป็นคนตรงดีน่ารักดีเอาเจ้านายนี่ลูกน้องนี่ <coughs> ทีมงานอย่างนี้นะ อ่า
<laughs>
นะครับก็เชื่อดิเดี๋ยวมีชาวแก๊ง The Ghoster เขาไปช่วยกัน subscribe กดติดตาม
ขอบคุณมากเลยค่ะ
นะ โอเคขอบคุณมากนะคุณหนูนะ
ค่ะพี่แจ๊คสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่าคนว่าใช่หมาก็ชอบ